Wolf Channel ได้เวลาสนุกกันแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wolf Channel พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Call of Duty Modern Warfare สาม part ที่ สิบสอง นะครับ เราจะมาต่อกันจาก part ที่แล้วเลยนะครับ เราลักลอบเข้ามาจนถึงเขตซุ่มยิงได้แล้วนะครับ นี่คือแผนการลอบสังหารมาคา
Which vehicle will he be in?
They constantly rotate for security.
รอฟ
We won't know until he steps out.
You seem to know a lot about Makarov.
Alpha one, radio check, over.
Bravo one, copy. We're dug in with line of sight.
Right, Kamarov's our eyes and ears inside the hotel. Once he gives us the nod, we'll kick this off. What do you see?
Bugger all, mate. Looks like Makarov's late for his own funeral.
Sit tight until we get a clean shot. Then you can put as many rounds on him as you like.
It'll only take one.
โอเค นี่คือภารกิจลอบสังหาร มาดูซิจะไหวไหม Blood Brothers วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ที่ประเทศที่เดิมครับสาธารณรัฐเช็ก
It's almost time, Yuri.
กลางเขตสงครามเลย
Meeting will be on the second floor.
โอเค เราพร้อมแล้ว ภารกิจลอบสังหาร อาร์ เอส เอ เอส เอส เหมือนเดิมครับ
Heads up. Makarov's convoy is arriving now.
โอเค ดู สิ
I see it. Four armored vehicles. No visual on Makarov yet.
อยู่ไหนวะ
They're stopping in front of the hotel.
Do you see him?
Aye, here's the bastard.
นั่นไง เจอมันละอยู่นั่นเอง
Third vehicle.
อยู่ที่รถคันนั้น
Shit. Think he's looking right at us.
Easy. Just sit tight.
โอเค มันอยู่นั่น
They're pulling into the garage now.
All right, Kamarov, you're up.
โอเคคามาลอฟว่าไง
Kamarov, you read me?
Probably forgot to switch it on.
Doesn't matter. Makarov's here. We move forward with the plan.
โอเค
I'm in position. Ready?
ไพประจำที่แล้วเหรอ
Yuri, find Price in your scope. He's on the top of the hotel.
หาไพ่เหรอ ด้านบนของโรงแรม อ่ะ โอเค ได้ไงเจอละ อ๋อ อยู่ นี่เอง
We got you.
นั่นเองไพรส์ทำอะไร อ๋อ กะจะโรยตัวลงไปแล้วก็ถล่มจากข้างๆ เอาละ ถอดซูมออกมาก่อน
We got some activity on the balcony.
โอเค เอาละไพรส์อยู่ข้างบนละ
Take them out together, Yuri. On you.
โอเค พร้อมนะ หนึ่ง ยิง
Breach.
ยิง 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 โอเค เราคุ้มกันไพรส์จากตรงนี้ นี่แน่ อยู่ไหน อืม กระโดดมา กระโดด กระโดดยิงซ้ำ ยิงซ้ำเลย เอ้า อีกศพหนึ่งเออ เราโซฟไม่ค่อยยิงเลยเว้ย
What the hell?
เฮ้ย เอ้าคำล็อบ
Price, who is that?
Kamarov. I'm sorry, Price. Captain Price.
หืม
Ад ждет тебя.
เฮ้ยมาคลอฟ
Price, get out of there!
โอ้ย
Yuri, my friend, you never should have come here.
What the hell's he talking about?
เฮ้ย
Get out now!
เอ้า สวยแล้ว มีระเบิดวางด้านหลังเรา ไอ้มันก็รอบมันรู้แผนเราเฉยเลยอ่ะ โอ้โห เวรแท้ๆโซฟ หายจากแผลไม่ทันไรต้องมาเจ็บตัวอีกแล้ว โอ้ย ตายจริง เละเลยแบบนี้ เอ้ายังรอดไหมโซฟ
You're all right.
เฮ้ย
Yuri!
โอเค
Grab him! We have to move now!
โอเคโซฟขึ้นมา อย่าพูดก่อนโซฟตอนนี้ โอ้ย วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ย เดี๋ยวเอ้ย โอเคเราต้องวิ่งต่อไป อยู่ในควันไว้ เฮ้ย เวทแล้ว ไพ่ช่วยหน่อยเร็ว ตามไพ่ตามไพ่ โอเค โอเคไพ่ยิงเปิดทางให้แล้ว อยู่ไหนวะไพ่ นำทางหน่อยโอเคเดี๋ยวตาม ตามลุงแกไป โอ้ย
Set him down!
โอ้ยโคตรระห่ำเลยแถวนี้ตรงไหนวะตรงไหนโอเคตรงนี้
Just patch me up. It's not safe here. We have to move.
โอเคโอเค
Come on! We need...
ไป
Nikolai, get us out. That chopper's circling back around. We have to move!
โอ้ยโอ้ยโซบโซบ ใจเย็นใจใจเย็นเว้ย
You can make it.
เอ็งเจ็บอยู่อย่าเพิ่งซ่า
Yuri, take point and cover us.
อยู่นั่น
Yuri, clear the store.
อย่าดันหลังสิว่าเออ อยู่นั่นอยู่นั่น ระเบิด ระเบิดใช่ไหม ตายหรือยัง นี่นี่ โอเค อู้ โซบยิง โอเคไป อะไรยิงเพื่อนกูเหรอฮะ มาอีกละ เอาแสงไปกินก่อนลบ แล้วมันไม่ตายเว้ย เจอแสงเข้าไปก็ไม่ตายในนี้ เก็บไป
We can't stay here. Come on, this way.
เก็บไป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 เร็วเข้า เราสู้ตรงนี้ได้ไม่นานหรอกนะไปเร็วเร็ว ไปไปไปเพนก่อนแล้วเว้ย แม่งยิงเราใหญ่เลย ยิงใหญ่เลยแถวนี้ โอเค ไปไปไป เฮ้ยอยู่นั่นอยู่นั่น เข้าข้างข้างหน้ามาอีก โอเคไพส์ ปกป้องโซไปก่อนนะเดี๋ยวขอช่วย อืม มาก็ เอาซ้ำหน่อย โอเคไป ไปกันต่อ เฮ้ยเดี๋ยวไม่เลยมากันอีก เรามาอีกทีวะเฮ้ยรถมา เรารีบไป อืมอืม ยิง โอเค เอ้ย ไม่เลย เอานี่ไปอืม ออกรถมาอีกคันเอาไปเลยทั้งคัน เอาไปดุนหนึ่งเอายกให้เลย อืมอืม
Just keep coming.
โอเคโหลดกระสุน
Don't stop. Keep moving.
โอเคโอเคไปไปโอ้ย ซบขาลากแล้ว
Just leave me, Price. No! I'm getting you out of this.
โอเคไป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  เราต้องรีบไปจากที่นี่
Head for that building to the northwest.
เฮ้ย ไม่กันละ ไปไปไป หาที่หลบก่อน ยิงคุ้มกันก่อน เฮ้ยไม่กันละ อืม ตายหรือยัง โอเคไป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 
You
โอ้ยเอาอีกแล้ว แหมมากันเพียบเลยเว้ย
We made it, so just hold on!
เราไม่กล้ายิงรัวๆเว้ยปืนนี้หมดกระสุนง่ายมากด้วย โอ้ย หาที่หลบเว้ย ไม่เหรอ ค่อยยิงค่อยยิง โอ้ย ระเบิดหมดอีก ยิง อืม ไปไปไป โอเคไปไปไป โอเคเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวเข้า หน่วยต่อต้านตอนนี้คือเข้ามาช่วยแล้วอะ โอเคลากโซฟเข้าไป ต้องทับแผลด่วนจีเลย
Clear the table!
โอเคโอเค เอาละพร้อม กดแผลไว้
Not now, son. Just rest. Get a medic! Come on, stay with me, son.
โอ้ยโซฟ ไป
No.
Knows.
โอ้เฮ้ย
Oh, no, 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 no!
โอ้โซฟ
Soap! No, no, no!
โอ้ย
Soap!
ตาย
You have to go!
โซฟตายแล้ว
No! Get off me!
โอ้ย โทษทีนะ ตอนนี้อย่าเพิ่งเข้ามาหากัปตันไพเลย ลุงแกกำลังโมโหอยู่ เออเสียดายนะโซฟ อุตส่าห์รอดมาสองภาค ภาคนี้ไม่รอดแล้ว ผมก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าจบอย่างนี้ โอเค ไปเลย มากันแล้ว ไปไป โอเค อ่ะ เปิดประตู โอ้ย โอ้ยต่อยตกบันไดเลย คอไม่หักเลยเนี่ย
Soap trusted you. I thought I could too. So why in bloody hell does Makarov know you?
อุ้ย มาคารอฟรู้จักกับยูริ ไง
I was young and patriotic when I first met Vladimir Makarov.
โอเค
Yuri, wake up.
อ่ะ
Zakhaev wouldn't want you to miss this.
สกายเอฟเหรอ
This deal will generate millions for our cause. Money can buy many things, even power. The road to our future begins here, my friend.
อ๋อ ที่นี่เอง อ๋อ นั่นไง <laughs> นี่เองครับ ในภาคแรก กัปตันไพอ่านั่นไงเห็นแสงจากสโคปแล้ว กัปตันไพมันยิงสกายเอฟแขนขาด เอ้า ตรงนี้ นี่สกายเอฟมันรอดไปได้
Zakhaev
โอ้
never forgot what we did for him that day. Our reward was power.
โอ้ย
But power corrupts.
โอเค ที่นี่คือ ปี สองพันสิบเอ็ด safe house ของอัลอาซาด
Today,
ที่ตะวันออกกลาง
we show the world our true strength.
อ๋อ เหตุการณ์ในภาคแรก
Perhaps it will give you some as well.
เหมือนกัน นี่คือ เหตุการณ์ที่อัลอาซาดโดนไล่ล่าโดยนาวิกโยธินสหรัฐในในภาคแรกเลย
Is everything ready? Do it.
วีดเหรอ
Thousands of souls extinguished by the push of a button.
อู้ การระเบิดนิวเคลียร์ในภาคแรกเป็นฝีมือของไอ้มาคารอฟล้วนๆเลย
Understand, Yuri. This is only the beginning.
โอ้ไอ้นี่เอง
This wasn't war. It was madness.
โอเค อ่ะ แล้วนี่อะไรไง <laughs> แล้วนี่ ก็
I know what you have done, Yuri. I know what you have told them.
โอ้
My friend, my ally, my betrayer. What happens here today will change the world forever. Nothing can stop this. Not even you.
โอ้ยพี่เซเกิล อุ้ย นี่โดนเซเกิลยิงนะ ปกติเป็นคนธรรมดาตายไปแล้วล่ะ แต่นี่อะไรกันเนี่ย ยูริยังอุตส่าห์รอดมาได้อีกอะ โอเค Left mouse right mouse โอเค No Russian อ๋อ ยูริก็อยู่ด้วยนี่ในเหตุการณ์นี้ แต่ยูริหักหลังมาคารอฟซะก่อน โอ้ย ตายจริง โอเค โอเค คว้าปืน คว้าปืน โอเค คว้าปืนไปแล้วไปล่ามัน เจ็บไปอยู่ โอ้เซเลย มา ขอจัดๆสักนัดเถอะวะ เล็งแทบไม่ได้เลยเว้ย อืม โอ้ยอย่างน้อยยิงสักคนสองคนก็ยังดีวะ นี่
He was a soldier of Russia,
เอ้ย โอ้ย ไม่ได้
not a taker of innocent lives.
ไปเลย โอ้
But in his eyes, this marked me as the enemy.
โอ้ย โอเค อ๋อ ยูริรอดมาได้ก็เพราะว่ามีคนของสนามบินช่วยเอาไว้ เอาล่ะ เอาไงไพ่
Okay, Yuri. You bought yourself some time. For now.
โอเค โอเค ดูเหมือนยังไม่ฆ่าเราตอนนี้นะ